Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือน มิถุนายนปี 2564 ค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรกกดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดไว้ให้พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆให้คุณไปทำเองได้ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนนี้จะทำเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ เพื่อเป็นแทนคำขอบคุณที่ทุกท่านเลยนะคะ เสียสละเวลามีค่าของคุณเข้ามาฟังของ Channel Miss tarot นะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้อย่างที่บอกมาตลอดเลยว่ามันเป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ หรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรือสลับฟังกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขา เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสไปนะคะ ถ้าเกิดว่า ในบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ตรงไม่ใช่หรือไม่ดีต่อใจบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของ ใครบางคนในโลกใบนี้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ อาจจะต้องการคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่าง เพื่อเขาจะไปต่อได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็แค่อวยพรให้กันและกันละกัน ให้ทุกท่านเลยได้พบเจอกับเส้นทางความสุขได้เร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาวตุลนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงมิถุนาจะเป็นไง มี เรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหลักหน่อยค่ะ Strength นะคะ ขอดูซิ เป็นยังไงบ้างเอ่ย10ไม้เท้านะคะ The Lover Emperor 3เหรียญ แล้วก็7ดาบขอขยาย Strength ค่ะ Chariot 1เหรียญ Strength ขยาย7ดาบนะคะ เป็น8ดาบ1ไม้เท้าแล้วก็ ควีนถ้วย สำหรับชาวตุลนะคะ ชาวตุล เป็นช่วงที่กำลังต้องตัดสินใจนะคะ ระหว่างคนที่เข้ามา คุยกับคุณ เข้ามาสนใจคุณนะคะ เข้ามาอยากเอาอกเอาใจคุณนะคะ หรือเข้ามาอ่อนไหวกับคุณเนี่ยแหละ กับ อีกคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยถึงคุณจะคุยกับใคร นะคะก็ตามเถอะ แต่เหมือนกับว่า ตัวคุณเองก็ยังโฟกัสเขานะ บางทีอาจจะยัง คอยสอดส่องอยากจะรู้เรื่องราวของเขาอยู่ด้วยนะคะแต่ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าพยายามแหละพยายามหักอกหักใจหรือพยายามที่จะแบบ ฝืนใจตัวเองนะคะ ข่มใจตัวเองที่จะแบบเริ่มใหม่ คุณอยากที่จะเริ่มใหม่คุณอยากที่จะแบบว่า ไม่ไปโฟกัสคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดูตรงนี้ก็คือ เหมือนคุณยังไม่ เหมือนคุณพยายามอย่างหนักอะนะคะที่จะทำไงก็ได้ให้คุณ move on ได้นะคะ อาจจะพยายามโฟกัสเรื่องคนใหม่ๆหรือ เรื่องงานเรื่องความสำเร็จในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย แฮปปี้มีความสุขขึ้นนะคะไม่อยากที่จะกลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆหรือคนเดิมๆที่อาจจะ เหมือนกับไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะแต่คุณยังไม่ลืมเขาสักทีนะคะ ขอดูคู่กรณีของชาวตุลค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้าง The World นะคะ สองไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า 8ไม้เท้า Hermit High Priest นะคะ ขยาย The World เป็น Magician Queen ถือถ้วยแล้วก็ The Sun ตัวเขาเองก็แฮปปี้มีความสุขนะคะกับชีวิตดีเขาพยายามที่จะ ใส่ใจตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานนะคะโฟกัสเรื่องของ ทำไงก็ได้ให้ตัวเองพัฒนาขึ้นและแฮปปี้ขึ้น พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จในชีวิตหรือ เรื่องของบุคลิกภาพอะไรต่างๆด้วยหมดเลยนะคะเพราะเขาคิดว่า เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ เขา มีโอกาสที่จะเป็น คือเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนใจเขานะคะผ่านทางอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือทาง ช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะไม่รีบชัดเจนกับใครนะคะ ขออภัยนะคะที่เมื่อกี้มีเสียงรบกวน ก็ เหมือนกับว่ามีคนมาสนใจเขานั่นแหละแต่เขาจะไม่รีบร้อนนะคะอาจจะคุยด้วยได้หรืออะไรได้แต่จะไม่ชัดเจนกับใครนะคะเพราะจริงๆตัวเขาเองอะเหมือนกับในใจก็ แอบซ่อนใครบางคนนะที่อาจจะคุยกันน้อยลงหรืออยู่กันคนละพื้นที่หรือว่า ห่างกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่นะคะแล้วก็ มีส่องมีแอบคิดถึงคนคนนั้นอยู่แหละแต่ว่า ก็ตัวเขาเองก็พยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็เขาก็ทำได้สำเร็จด้วย แล้วเขาคิดยังไงนะคะกับสถานการณ์ คิดยังไงทำยังไงกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับชาวตุลบ้างคะ Empress นะคะ8ถ้วย The Star Justice 7ถ้วย Hermit จริงๆก็ยังชอบ ชาวตุลที่สุดนะถ้าดูตรงนี้ แต่เขาคิดว่าเขาจะเก็บคุณไว้ในใจดีกว่า นะคะ เป็น ไนท์ถือเหรียญ Devil แล้วก็5เหรียญเขาทุกข์ทรมานใจกับ การที่ว่าเขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าไปไหนอะ แล้วก็ ยิ่งคบก็ยิ่งทรมานใจแล้วก็รู้สึกไร้ค่าถึงเขาจะชอบคุณมากนะคะแต่เหมือนเขาเรียนรู้แล้วอะว่า คือส่วนหนึ่งอะเขาก็คิดว่าถ้าคุณกลับมานะคะหรือถ้ายังมีหวังอยู่เนี่ย ถึงคุณจะกลับมาก็เหอะแต่ว่า ถ้ามัน ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาหรือคุณไม่ได้คิดจะเลือกเขาจริงๆนะคะหรือยังมีช้อยอยู่ ก็คงจะ ดูไปก่อนหรือยังไม่รีบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ดูไปแล้วเนี่ย คุณยังไม่ได้ คุณยังรีรีรอรออ่ะคุณยังไม่ลงมือทำอะไรเลยอ่ะคุณยังทำตัวเหมือนกับว่าคุณก็เลือกได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเก็บคุณไว้ในใจนะคะถึงแม้ว่าจะทรมานใจนะคะตัวเขาเองจะไม่ทำอะไรในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับชาวตุลในช่วงนี้นะคะ ขอดูสรุปหน่อยค่ะแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงอีก ก็จะเป็นสถานการณ์ที่ เหนื่อยใจกันพอสมควรนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่าง รีรีรอๆแล้วก็ อาจจะเปิดโอกาสให้มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ระหว่างที่ รอคอยกันและกัน มันทำให้เรื่องราวมันช้านะคะ เพราะทั้งคู่จะเป็นแบบว่า เหมือนกับมีสิทธิ์เลือกได้นะคะ แต่ยังเก็บกันและกันไว้ในใจ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ อยากที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรียนรู้แล้วจากบทเรียนที่ผ่านมานะคะ ว่าถึงแม้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครก็ตาม แต่คนที่ รู้สึกคลิกที่สุดนะคะ เป็นใครนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไป แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้กลับมาจริงๆ ก็ต้อง หนักแน่นชัดเจนกับเขาให้เกียรติเขาจริงๆนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะมีโอกาสที่จะ กลับ คืนมา เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขได้อีกครั้งนะคะ ถ้ารู้ก็ให้อย่ารอค่ะ ให้ทำนะคะ ให้ลงมือทำซะนะคะ เอาประสบการณ์เก่าๆเนี่ยมาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้มันซะเร็วๆนะคะ แล้วก็ลงมือทำอย่ารีรอนะคะ เพราะตรงนี้ มันขึ้นมาว่าคุณเรียนรู้หรือยังล่ะที่ผ่านมา หรือว่าคุณยังจะใช้แบบวิธีการตัดสินใจที่ผิดพลาดแบบเดิมๆอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ชาวตุลและชาวสองด้วยแล้วกันนะคะ ขอให้คุณ take action เพื่อสิ่งที่มีค่าจริงๆของคุณนะคะ เพื่อคนคนนั้นที่จริงๆอ่ะ คนที่คลิกกันจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าใครเข้ามาสนใจเราแล้วเราจะคลิกกับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปทบทวนแล้วว่า ในเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย คุณเจอคนคนนั้นแล้วล่ะ แล้วคุณแบบ เหมือนอาจจะทำเขาตกหล่นไประหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากที่จะเดินย้อนกลับไปเอาเขาคืนมาเนี่ย ก็แค่แสดงความจริงใจที่ชัดเจนและหนักแน่นกับเขาจริงๆนะคะ ให้เกียรติเขาซะนะคะ แล้วก็คุณจะสมหวังได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ